ชอบอะเลขมันตรงกับนี่ฉันเลย นะ นะ
ขั้นศูนย์กลางเข้าร่วมเป็นสักขีพยานเป็นประจำ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามภาระบทบาทและกวดกาความพร้อมอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัล ลำดับต่อไปขอเชิญพนักงานถือขันเลขบัตรได้ขึ้นมาประจำหน้าที่
ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้มาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่หนึ่ง ได้แก่บัตรหมายเลขหนึ่ง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่สอง ได้แก่บัตรหมายเลขสอง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่สาม ได้แก่บัตรหมายเลขห้า ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัล มาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่สี่ ได้แก่บัตรหมายเลขหก ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่ห้า ได้แก่บัตรหมายเลขสาม และขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัล ได้มาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่บัตรหมายเลขสี่ การจกเสี่ยงเลขบัตรของพนักงานออกเลขรางวัลก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเป็นพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้ม ตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสี่ยงได้ และในเวลานี้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปเป็นพนักงานออกเลขรางวัล จะได้ทำการบรรจุหน่วยบานของใส่ในตุ้มทั้งหกในตุ้ม ให้ครบตุ้มละสิบหน่วยบาน และจะเริ่มบรรจุตั้งแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์ หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สอง หมายเลขสอง หน่วยที่สาม หมายเลขสาม หน่วยที่สี่ หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้า หมายเลขห้า หน่วยที่หก หมายเลขหก หน่วยที่เจ็ด หมายเลขเจ็ด หน่วยที่แปด หมายเลขแปด หน่วย หมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบ หมายเลขศูนย์ แต่การบรรจุหน่วยบานใส่ในตุ้มทั้งหกในตุ้ม ก็ได้ครบตุ้มละสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้หมุนในตุ้มทั้งหกในตุ้ม ไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่หนึ่ง ในตุ้มทั้งหกในตุ้มก็คือเป็นด้วยความแหง เพื่อให้ในบานบรรจุร่วมกันข้างในหรือที่สลับไปกลับไปมา ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลคือดังนี้ หนึ่งขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน สองคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ สามคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี สี่คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ห้าคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ และหก คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรมขอเรียนเชิญ คณะกรรมการคุ้มครองการออกรางวัลทั้งหกท่าน ก็แม่นจะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกรางวัล เพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงให้หน่วยบานได้ตกลงมาสู่บ่อนรองรับทางด้านนอก หน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบาน และหลังจากนั้นจะมีพนักงานถือขันได้ขึ้นไปหาหน่วยบานทั้งหกหน่วยบาน แล้วนำไปบรรจุร่วมกันใส่อุปกรณ์วงกลม ในขณะนี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้หมุนในตุ้มทั้งหกในตุ้ม ไปพร้อมๆกันอีกเป็นครั้งที่สอง กิจการหวยก็เป็นเพื่อเป็นทุนของสังคม เข้าในการพัฒนาประเทศชาติด้วยการสร้างบรรยากาศให้ประชาชนและผ่อนคลายอารมณ์ในการเสี่ยงโชคชิงรางวัลด้วยความสมัครใจ และอีกด้านหนึ่งก็เป็นการกำจัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย โดยสำหรับท่านใดที่มีความสนใจเกี่ยวกับการออกเลขรางวัล ท่านก็สามารถเข้ามาร่วมติดตามรับชมการออกรางวัลได้ อยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทรัฐวิสาหกิจลาวพัฒนา ที่บ้านทองคำเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งจะเริ่มแต่เวลาเก้าโมงเป็นต้นไป ของทุกๆวันจันทร์และวันพฤหัส ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการได้กดเสียงให้หน่วยบานได้ตกลงมาสู่บ่อนรองรับทางด้านนอกหน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบานขอเชิญ ขอขอบใจทางคณะกรรมการ ขอพนักงานถือขันได้ขึ้นไปรับเอาหน่วยบาน ที่ตกลงมาสู่บ่อนรองรับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้ม เพื่อนำไปบรรจุร่วมกันใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก ต่อไปแม่นพนักงานออกเลขรางวัล จะได้ทำการบรรจุในบานทั้งหกในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก การบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้ครบหกหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัล ได้ออกมาประจำหน้าที่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลัก พร้อมทางบรรจุหน่วยบานเลขเสียงประจำหลักเข้าใส่อุปกรณ์ ซึ่งมีทั้งหมดหกหน่วยบาน และจะเริ่มบรรจุตั้งแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า และหน่วยที่หกหมายเลขหก การบรรจุหน่วยบานเลขเสียงประจำหลักก็ได้ครบหกหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าว วัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้เกียรติขึ้นเสียงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นขั้นที่หนึ่งขอเชิญ
ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขอนุบาลเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขห้าขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขห้าพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ขอพนักงานออกเลขรางวัลในหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่หนึ่ง กิจการหวยก็เป็นเพื่อระดมทุนจากสังคมเข้าในการพัฒนาประเทศชาติด้วยการสร้างบรรยากาศประชาชนให้ผ่อนคลายลมในการเสี่ยงโชคเสี่ยงวันด้วยความสมัครใจ ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการขอพนักงานออกเลขรางวัลจับในบานและนำมาวางไว้บนรองรับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ
ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้ให้เกียรติขึ้นเสี่ยงในบานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สองขอเชิญ
ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขอนุบาลเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขสองขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขสองพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ขอพนักงานออกเลขรางวัลในหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สอง การจัดตั้งออกเลขรางวัลหวยพัฒนาแม่นรวมศูนย์อยู่บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาบนเดียวซึ่งจะนำไส้ผลออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลจับในบานและนำมาวางไว้บนรองรับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น
ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติได้ให้เกียรติขึ้นเสี่ยงในบานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สามขอเชิญ
ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขอนุบาลเลขเสี่ยงประจำหลัก ได้แก่หมายเลขหกขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขหกพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ขอพนักงานออกเลขรางวัลในหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สาม และบรรดาท่านก็ยังสามารถติดตามรับชมวิดีโอการออกเลขรางวัลและกวดผลการออกเลขรางวัลย้อนหลังได้ทางแฟนเพจ Facebook ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้ที่มีความสนใจเกี่ยวกับการออกเลขรางวัลหวย
เชิญ
ได้แก่สามขอพนักงานออกเลขวันเลขสามพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่ปอดของกลุ่ม ขอพนักงานออกเลข ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการพนักงานออกเลขวัน
ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ได้เก็บเป็น
ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอพนักงานออกเลขวันประจำในตู้หมายเลขหนึ่งพร้อมด้วย กดของผม ขอพนักงานออกเลขวันในหมู่อุปกรณ์ของผมเป็นครั้งที่ห้า วางไว้อยู่บนอยู่ตำแหน่งหลักแสน วันให้จับอนุบาลและนำมาวางไว้อยู่บนรองหับอยู่ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการในงอขยกเสียงพยาบาลได้ตกลงสู่บังคับแต่ด้านนอกขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลได้จับในบานและนำมาวางไว้อยู่บนรองหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย และในเวลานี้ในบานก็ไม่ได้ถูกนำมาวางไว้อยู่บนรองหับแต่ด้านนอกเป็นที่ห้อย ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับในบานและทำการไขในบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัล และในเวลานี้พนักงานออกเลขรางวัลก็กำลังทำการไขในบานเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัล ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่สิบห้าออกข้างวันที่สิบเก้าเดือนมีนาปีสองพันยี่สิบเอ็ดรางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก ห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ ห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ รางวัลเลขห้าตัวได้แก่หมายเลขห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่และ หนึ่งเก้าสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลขหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลขเก้าสี่ เก้าสี่ เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวเพิ่มมาครบตามจำนวนเป็นขีดห้อย ลำดับต่อไปมันจะสืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจำอยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล
ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน และให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเชิญ เลขสามนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนำสัตว์ตัวหนึ่งผู้เสี่ยง ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขรางวัลต้องถือหมดสามนำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหกล้านกีบ ได้แก่หมายเลข สองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่น ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเป็นครั้งที่สองขอเชิญ เลขสองนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนำสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสองนำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ขอขอบใจคณะกรรมการ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหนึ่งแสนหกสิบพันกีบ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขสามสามนามสัตว์เลขแมงมุม หมายเลขสามสามนามสัตว์เลขแมงมุม และในโอกาสต่อไปควรเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเป็นครั้งที่สามขอเชิญ เลขหนึ่งนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาหนึ่งนามสัตว์ตนผู้เสี่ยง ขอขอบใจคณะกรรมการ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลแปดพันกีบ ขอพนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมา หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมา การเสียเลขนามสัตว์ก็ออกมาครบสามนามสัตว์เป็นที่เรียบร้อย ผลการเอาเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบ ประจำงวดที่สิบห้าออกข้างวันที่สิบเก้าเดือนมีนาปีสองพันยี่สิบเอ็ด มีสามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่นหมายเลขสองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่นหมายเลขสามสามนามสัตว์เลขแมงมุม หมายเลขสามสามนามสัตว์เลขแมงมุม หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมาหมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมา ต่อไปแมนจะได้ประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ท่านรับทราบตื่มอีกเทื่อหนึ่ง
เจ้าท่านผู้ชมที่เคารพและที่ผ่านไปนั้นก็คือผลของการออกหวยพัฒนาประจำงวดที่ยี่สิบห้าออกครั้งวันที่ยี่สิบเก้ามีนาสองพันยี่สิบเอ็ดข้าพเจ้าจะขอทวนคืนผลของการออกหวยพัฒนาอีกครั้งซึ่งเลขเสียงหกโตหมายเลขที่ออกได้แก่ ห้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ ห้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่และเลขห้าโตได้แก่หมายเลข ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่และเลขสี่โตได้แก่หมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่และเลขสามโตได้แก่หมายเลข หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่และเลขสองโตได้แก่หมายเลข เก้าสี่ เก้าสี่และเลขหนึ่งโตท้ายได้แก่หมายเลขสี่หมายเลขสี่แล้วหลังจากนั้นก็ได้สืบต่อทำการออกเลขตำรับฟันหรือว่าเลขนามสัตว์สามทับสี่สิบซึ่งก็ได้ออกจำนวนสามครั้งด้วยกันซึ่งนามสัตว์ทำอิฐหมายเลขที่ออกได้แก่สองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่นสองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่นและนามสัตว์ที่สองได้แก่สามสามนามสัตว์เลขแมงมุมสามสามนามสัตว์เลขแมงมุมและนามสัตว์สุดท้ายได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมาหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมาและก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านที่ถือเลขถือรางวัลในมื้อนี้มาฮอดนี้ข้าพเจ้าสุรินทาสุติธรรมพร้อมด้วยทีมงานถ่ายทอดสดจากทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่งขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับ